ฝนตกรอบสองแล้วค่ะ เมื่อกี้ตกไปแล้วรอบหนึ่ง โจ๊กก็เสร็จพอดีนี่ เสร็จเรียบร้อยโจ๊กซองง่ายๆ ใส่ไข่ด้วย ใส่ไข่ลงไป ด้านนอก ตรงนี้สะพานปลายสะพานตรงนี้มันก็จะมืดๆหน่อยนะ เดี๋ยว4 ทุ่มเขาก็ปิดไฟแล้วก็ให้ออกไปข้างนอกแล้ว เพราะเขาไม่ได้ให้อยู่ถึงเช้านะคะ ตรงนี้ มีเรื่องที่พีคไปกว่านั้นคืออาจจะเล่าให้ฟัง มีเด็กเด็กคนนึงอยู่แถวนี้แหละ น่ารักมากพูดเก่งด้วย เดี๋ยวกินโจ๊กไปด้วย น่ารักพูดเก่ง เขามาคุยมาเล่านั่นนู่นนี่นะ แล้วก็บอกอะไรรู้ไหมเนี่ยนะเมื่อวานเนี่ยผมเห็นตรงเนี้ยเขามาลอยอังคารด้วย อ้าว ไม่ต้องเล่าก็ได้มั้งหนู <laughs> ผมเห็นเนี่ยเขามาลอยอังคารเอาแล้วเขาลงทางไหนอะคะ ไม่ครับเขาโยนตุ้มลงไปเลย <laughs> แล้วเขาก็ทำท่าแบบพนมมือแบบนี้แบบนี้ด้วย โอ้โหทำท่า acting ให้ดูแบบเหมือนเลยอะเขาก็โยนตุ้มลงไปเลยครับ โอ้โห ไม่ต้องเล่านะคะเนี่ย เรื่องเนี้ย นี่ค่ะบรรยากาศข้างหลัง ฝนตกแล้วมาแคมปิ้งเป็นอะไรที่ฟินมาก แล้วก็นั่งใช้ชีวิตกันบนรถได้อยู่นะ